ตั้ข้าวเพื่อมี่จะเอาเาต้นข้าวใหม่ขอบคลูค้่รนขอเคนะคันะครั้คุณนะคนะคร้าขคนะคังนะ้รบอบคนะครนะครอนะครับนะครับอนะครคนะคอะคัอนนี้เป็นโครงตานะนะคะ